วันนี้ผมมีโอกาสได้มาใส่บาตรอยู่ที่ บ้านโนนอดน้อยนะฮะจังหวัดชัยภูมิเหมือนกัน กลุ่มผู้สูงวัย เห็นใส่บาตรแล้วก็ชื่นใจ
สวัสดีครับก่อน
เป็น หมู่บ้านเล็กๆนะฮะแต่ดู
มานั่งลงหวัดดีแม่ เมื่อลุงบ่ให้มานั้น
อบอุ่นมากเหลือเกิน
คันสั่นปากงาบอ่ะบ่ให้มานั่งเลย อันสั่นแม่จ๋าก็ให้มานั่งสวัสดีครับอันนั่งลงหวัดดีสวัสดีครับ ยกขึ้นสูง
กีตาร์บ่เก่งเลย
ครับ โอ้ยกขึ้น ใหญ่แม่จ๋า
จังปริตังสุมังทิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา เตลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง
มันมือจึงงอได้ปวดตา
พระ ลัง
เช้าวันนี้นะฮะผมมาที่บ้านโนนอดน้อยนะครับ ตั้งใจจะมาใส่บาตร หมู่บ้านนี้นะฮะ ก็เป็นคิวสุดท้ายนะครับ ของการใส่บาตรวันนี้ พระมี สองรูปนะฮะ ทางวัด ขากลับมาละ
เอาไปลงช่องไหนโยม ฮะ
<laughs>
ลงช่องไหน YouTube เหรอ
ครับ
ช่องอะไรอ่ะ
หน่องแลนเดอร์ฮะ
หนองไรเดอร์
หน่องแลนเดอร์
แลนเดอร์เหรอ
ครับผม
เดี๋ยวจะเปิดดู
หลวงพ่อถามว่าผมจะเอาภาพนี้ไปลงช่องไหน จัดไป หน่อง แลนเดอร์ ท่านก็เดินเข้าวัดประจำนะฮะ วัดนี้ไม่ค่อย เจริญนะฮะแต่กำลังเจริญนะครับ ผมขออนุญาต พาดูรอบๆนะฮะหน้าวัดก็จะเป็นสระน้ำ ครับ หลังก็จะเป็นแบบศาลานะฮะ กำลังจะมีการพัฒนา รอบข้างหมุน บริเวณ360 องศานะครับ วันนี้ท้องฟ้าไม่เปิดนะฮะขออนุญาตจบภาพ ตรงนี้นะครับสวัสดีครับ